แล้วตัดมือออกได้ไหม
สวัสดีค่ะน้าเล็กมาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้น้าเล็กมาจัดโปรให้นานาที่ชอบรางไม้กันไปเลยนะ รางไม้ตัวนี้จะเป็นรางไม้ประดู่นะคะพี่ขานี่นะ น้าเล็กมาจัดโปรโมชั่นครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทในชุดมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ นี่เลยค่ะท้ายไม้สักสวยๆแบบนี้นะคะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็จะเป็นรางไม้ประดู่แบบนี้นะคะ ให้นะนะไปหนึ่งชุดนะคะน้าเล็กจะประกอบไปให้เลยนะ แล้วก็ตัวไกกล่องนะคะ จะเป็นไกกล่องสแตนเลสมีเซฟกันสนิมอย่างดีแบบนี้นะคะ ให้นะนะไปหนึ่งชุดนะคะ ตัวปีกนะคะ ปีกจะเป็นปีกอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะคะ รองรับยางอยู่ที่ หนึ่งถึงสี่ เส้นนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ อุปกรณ์หาปลานะคะ ที่น้าเล็กแถมไปนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ นี่เลย ยางนะคะ มัดสำเร็จแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าไปหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ พี อี พันท่อนะคะ ขนาด ห้าสิบ ปอนด์ ห้าสิบ เมตร พร้อมขาจับท่อนะคะ ให้ไปอีกหนึ่งชุดนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะน้าเล็กนะคะ แถมลูกดอกสี่มิลยาว สามสิบห้า เซนให้นานาไปหนึ่งลูกนะคะ และ ไม่พอนะคะ เล็กแถมนี่เลยจ้า ราคา หนึ่งสี่เก้าเก้า ไม่มีที่ไหนแถมให้ได้นะคะน้าเล็กมาแถมให้เลย โรลเลอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ แบบมีลูกปืนนะคะน้าเล็กแถมไปเลยค่ะ จัดเต็มเลยค่ะสำหรับโปรนี้นะคะ แถมให้ไปอีกหนึ่งคู่นะคะ ไม่พอ น้าเล็กยังแถมแว่นตัดแสงตัวนี้นะคะ ให้ไปอีกหนึ่งชิ้นกันไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเลนส์โพลาไรซ์นะคะ ตัวที่เล็กถือจะเป็นสีเหลืองนะคะพี่น้ำหนักของแว่นอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมเท่านั้นนะคะ ตัวนี้สามารถตัดแสงสะท้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ให้ไปหนึ่งชุดนะคะ พิเศษเลยนะคะสำหรับนานาท่านไหนที่เห็นคลิปนี้นะคะ แล้วต้องการสั่งนะคะ โทรเข้ามาสั่งกับนาเล็กได้เลยนะคะ หรือว่า คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเล็กทักแชทกลับไปเลยค่ะพี่คะความยาวของอารุ่น เอส เอส ตัวนี้นะคะ ยาวรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะพี่คะรางยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ช่วงชักอยู่ที่ สามสิบห้า เซนนะคะ ส่วนทิ้งปลายนะคะ ยี่สิบห้า เซนเท่านั้นนะคะนานาท่านไหนที่ต้องการนะคะ หรือกำลังมองหานะคะ รางไม้นะคะ เล็กขอแนะนำชุดนี้เลยค่ะ รุ่น เอส เอส ราคาโปรโมชั่นนะคะ ของแถมจุใจ หนึ่งสี่เก้าเก้า เท่านั้นนะคะ น้าเล็กมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ตัวนี้ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ต้องการจัดมาเลยค่ะ น้าเล็กพร้อมจัดส่งให้เลยจ้า